นางสงกรานต์ทุงษะเทวี ทุงษะเทวี เป็นนางสงกรานต์ประจำวันอาทิตย์ ทัดดอกทับทิม มีปัทมรากเป็นเครื่องประดับ ภักษาหารคืออุทุมพร อาวุธคู่กาย พระหัตถ์ขวาถือจักร พระหัตถ์ซ้ายถือสังข์ เสด็จไสยาสน์เหนือปฤษฎางค์ครุฑ บอนสีนางทุงษะเทวี มีลักษณะดังนี้คือ ใบพื้นแดงอมชมพู กระดูกและเส้นขาวอมเขียว รูปใบยาว ปลายใบแหลม ก้านสีสมอมีเสี้ยนสีน้ำตาลไหม้ และนายเสน่ห์ศรีเพ็งนนทบุรี ได้ให้ชื่อไว้เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่